ช่วงเจ็ดประจันบาน สวัสดีครับ ผมเก่งมนชัยครับ ช่วง เจ็ด ประจันบานวันนี้ครับ มากันที่เกมที่ไวท์ฮาร์ทเลนครับสเปอร์จะต้อนรับการมาเยือนของทางด้านฟูลแลมครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันเลยทีเดียวครับสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยไปสะดุดเล็กๆนะฮะด้วยการแพ้ลิเวอร์พูลไปแบบพลิกล็อกเล็กๆนะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าฟอร์มของแกเรตเบลนาทีนี้ชั่วโมงนี้ครับทำให้สเปอร์เป็นได้ทุกอย่างเลยจริงๆนะฮะและนะฮะฟูลแลมที่อยู่อันดับ สิบ วันนี้มาเยือนถิ่นไก่เดือยทองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆครับนะฮะจะมาผ่านไก่เดือยทองมาเอาแต้มกลับไปเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องยากครับแต่ผมอะฝันว่าอยากจะให้สเปอร์เสมอครับแต่คิดว่าสกอร์ที่จะเกิดขึ้นสเปอร์น่าจะชนะไปได้สบายๆอย่างน้อยก็น่าจะมี สอง ประตูต่อศูนย์ครับ
สวัสดีครับนะฮะพบกับผมนะเฮียก่ำสมบูรณ์จันทระร่มลำดวนนะฮะ กับรายการ เก้าสิบเก้า Guru ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหได้รับเกียรติอย่างดีเลยนะฮะกับการที่มาให้ช่วยวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะฮะในช่วงเจ็ดประจันบานซึ่งคู่ที่จะวิจารณ์กันเนี่ยก็จะเป็นคู่สเปอร์กับฟูแล่มนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าใจชอบลิเวอร์พูลนะฮะแต่ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะสเปอร์ก็ถูกลิเวอร์พูลยำมาซะ ไม่ไม่ถึงว่ายำแล้วกันนะฮะก็ชนะไปสามประตูต่อสองนะฮะซึ่งถามว่าสเปอร์เล่นดีไหมต้องบอกว่าเล่นดีมากนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยถ้าให้ฟันธงนะผมคิดว่าสเปอร์น่าจะมีภาษีเหนือกว่าฟูแล่มสกอร์น่าจะออกมาสักสองหรือสามประตูนะฮะคิดว่าน่าจะสองหรือ สามศูนย์ เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าทายถูกทายผิดยังไงก็ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์เล็กๆสำหรับแฟนรายการ Motor in Ten แล้วกันนะครับอ่ะลาไปแล้วครับ
สวัสดีอีกครั้งครับวันนี้เจ็ดประจันบานของเราจะพูดถึงลอนดอนดาร์บี้ระหว่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมครับมาเจอกันในสภาพที่สเปอร์อาจจะดูว่าเป็นรองนิดๆในเรื่องของสภาพความสดเพราะว่าเพิ่งผ่านศึกกับอินเตอร์ในเกมยูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้พักแค่คืนวันศุกร์แล้วก็คืนวันเสาร์นะครับเพราะว่าวันพฤหัสเตะเสร็จก็อยู่ในช่วงการเดินทางสภาพไม่สดแน่นอนแต่ว่าสเปอร์ในวันดังกล่าวก็ไม่ได้ว่าจะใช้ผู้เล่นตัวหลักลงเล่นทั้งหมดอย่าลืมว่าแกเรตเบลในนัดเจอกับอินเตอร์ได้พักนะครับเพราะว่าโดนแบนเพราะฉะนั้นจะกลับมาเล่นแบบสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในนัดนี้ฟูลแลมของมาตินโยในช่วงหลังห้านัดหลังสุดจริงๆฟอร์มดีนะครับแพ้แค่นัดเดียวและที่เหลือนี่ชนะกันเสมอถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วก็มีผู้เล่นในเกมรุกที่ค่อนข้างจะความสามารถเฉพาะตัวสูงอย่างดิมิต้าเบอร์บาตอฟแล้วก็ไบอันรุยส์นะครับแต่ผมก็ดูแล้วน่าจะสู้ความเขี้ยวของสเปอร์ที่ยิ่งเล่นยิ่งแรง ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแมตช์ล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลสองต่อสามเป็นอุบัติเหตุแต่แมตช์นี้สเปอร์มาเล่นที่ไวท์ฮาร์ทเลนพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าเพื่อสู่ตำแหน่ง top four และโควต้าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นทีมของอังเดรวิลาสโบอาสไม่พลาดแน่นอนผมว่าสเปอร์จะเอาชนะฟูลแลมด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับ
ส่วนอีกคู่หนึ่งครับสเปอร์กับฟูแล่มลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ไวท์ฮาร์ทเลนนะครับวันนี้เนี่ยลีหมิงยังชอบเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าเล่นแล้ววูบวาบมีลุ้นมีเสียวแล้วเลี้ยวจากไปตลอดนะครับเกเรตเบลเป็นตัวชูโรงกำลังฟอร์มจัดจ้านเหลือหลายนะครับวันนี้เนี่ย สองสเปอร์ศูนย์ฟูแล่มนะขอให้โชคดีมีชัยครับ
สวัสดีครับผมไม่ได้เป็นคลื่นมาจากคลื่นซีดนะฮะแต่เป็นบีแหลมสิงห์ครับวันนี้ก็ยังอยู่กับ ป้ายที่ว่ากันว่าที่สุดเลยนะครับ ก็จะพูดยังไงดีอ่ะวันนี้เนี่ยเป็นเกมระหว่างลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับที่เขาให้มาพูดเนี่ยก็คือคู่ของสเปอร์ครับไก่เดือยทองที่กำลังลุ้นโควต้าไปแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่งเหนื่อยมาจากยูโรปาลีกเจอกับอดีตรองแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อสักสองฤดูกาลก่อนนะครับ ก็คือฟูแล่มเจ้าสัวน้อยนะครับก็ดูแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับพี่น้องครับที่ เขาจะมาเก็บคะแนนที่ไวท์ฮาร์ทเลนไม่มีโอกาส น้อยมากนะครับที่จะได้คะแนนกลับไปเพราะฉะนั้นวันนี้เอาไปเลยครับ นี่เจ้าถิ่นนะ ส่วนนี้ทีมเยือน สามศูนย์ ชอบจับไก่
สวัสดีครับแฟนรายการช่วงเจ็ดประจันบานที่รอคอยทีดงทีเด็ดนะครับวันนี้ผมมาอีกแล้วนะครับมาด้วยความมั่นใจนะครับวันนี้สเปอร์นะครับจะทำศึกดาร์บี้แมตช์ของลอนดอนกันอีกครั้งนะครับเจอกับฟูแล่มสเปอร์นัดล่าสุดนี่ โอ้โหต้องยอมรับว่าน่าเสียดายนะครับไม่สามารถแบ่งแต้มจากทีมลิเวอร์พูลได้นะฮะแพ้ไปแบบเจ็บใจจริงๆครับสองประตูต่อสามเจอฟูแล่มนะครับผมว่าบอลวันนี้มันแน่นอนครับแล้วก็เชื่อว่าสเปอร์นี่ เขาใช้สิทธิ์มาเยอะแล้วทำผลงานได้ดีนะครับวันนี้เจอฟูแล่มผมว่าฟูแล่มน่าจะทำผลงานได้ดีดีไม่ดีนะครับฟูแล่มอาจเบียดเอาชนะสเปอร์ในบ้านก็เป็นไปได้ครับผมมั่นใจว่าฟูแล่มวันนี้ไม่แพ้ครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน